ท่านผู้ฟังคะ เราคงจะเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่พูดบ่อยๆว่า ทุกครั้งเมื่อเราสวดมนต์หรือทำบุญแล้ว ควรจะกรวดน้ำเพื่ออุทิศบุญกุศล ให้แก่เทวดาประจำตัวของเรา เพื่อให้ท่านได้ช่วยปกป้องคุ้มครอง และเกื้อหนุน ให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้โดยง่าย ก่อนจะไปฟังคลิปนี้ ขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ทุกครั้งเมื่อเราสวดมนต์หรือทำบุญแล้ว ควรจะกรวดน้ำให้กับเทวดาประจำตัวของเราก่อน เพื่อเป็นการเสริมจิตที่คิดดี และเป็นกุศลกับเราให้เหนือกว่าจิตที่คิดไม่ดี โดยใช้น้ำสะอาด1แก้ว ยกมือขึ้นไหว้จรดหว่างคิ้ว แล้วกล่าวคำอธิษฐานจิตดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ ลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ โปรดเสด็จมาเป็นประธาน อิทัง สัพพะเทวานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญใจ แล้วค่อยๆรินน้ำลงบนพื้นช้าๆ ลูกขอฝากน้ำอุทิศนี้ ให้ไปยังแก่พระแม่ธรณี พระแม่คงคา โปรดได้มาเป็นทิพยาน ขออานิสงส์ผลบุญนี้ จงสำเร็จแก่ข้าพเจ้า ให้บอกชื่อนามสกุลปัจจุบันของตัวเอง สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ เมื่อวาน เมื่ออดีต ทั้งหลายทั้งปวง ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้า ส่วนบุญส่วนกุศลใดๆ ที่อยู่ณปัจจุบัน ขอให้ข้าพเจ้านั้นพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจ เรื่องที่เจอกับปัญหา ขอให้หมดไป ไม่ว่าท่านจะมาจากชาติใดภพใดก็ตาม ระลึกได้ หรือระลึกไม่ได้ก็ตาม ไม่ว่าท่านจะอยู่ภพภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านจงมารับบุญกุศลนี้ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าให้ในครั้งนี้ โดยมาถึงซึ่งจุดหมาย อย่าได้แวะเวียนที่ใด ขอให้กุศลถึงทั่วทุกท่าน ทุกตัว ทุกชาติ ทุกภพ ทุกภูมิ ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวที่ข้าพเจ้าโปรย กลายเป็นโภคทรัพย์ ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการ ตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเถิด ท่านผู้ฟังคะ ในส่วนของการกรวดน้ำนั้น หากว่าเรากรวดน้ำลงดิน กุศลผลบุญจะส่งถึงเร็วกว่าการกรวดน้ำแบบแห้ง แต่ถ้าไม่สะดวก ก็แนะนำให้กรวดน้ำบนภาชนะ แล้วนำไปโปรยที่ต้นไม้ใหญ่ลงดินได้ การขอฝากผ่านพระบารมีของพระแม่คงคา และพระแม่ธรณี เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในระหว่างการท่องคำกรวดน้ำ ให้เทน้ำลงดินตลอดเวลาจนจบคำกรวดน้ำ ไม่ว่าน้ำจะเหลือมากหรือน้อยเพียงใด ก็ขอเทจนหมดน้ำ หมดไป พร้อมกับคำพูดในประโยคสุดท้าย โดยไม่ต้องให้หลงเหลือ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แนะนำว่าให้เก็บบุญนี้เอาไว้ให้กับผู้อื่น เพื่อที่จะได้บุญได้กุศลซึ่งกันและกันต่อไป ท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ ส่งต่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ